ตอนนี้ลมกำลังอื้ออ้าอื้ออ้ามา ก็เลยทำการเอาเปิ้นพลาสติกที่เป็นลายหวาย ผู้ใดที่เคยเฮ็ดแหน่ก็บ่ฮู้ว่าเสียงเป็นจั่งใด สั่งมาจาก Lazada เปิ้นตัวนี้หลังจากเอามาเฮ็ดแล้ว นี่ตัวนี้มันจะเป็นลาย บ่แม่นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลายหวาย ซึ่งสองตัวนี้จะมีความแตกต่างกัน ตัวนี้ ตัวพลาสติกลายหวายนี่ มันจะเป็นสีบางๆกว่า เป็นสีนิ่มๆกว่า เบากว่า นี่ เป็นบางๆ ตัวนี้เป็นบางๆ สำหรับตัวนี้ก็บ่ฮู้ว่าเบอร์ใด ไซส์ใด ที่บ่าวซิ่งใช้ ตัวนี้จะเป็นแข็งๆนิดๆ ตัวนี้ออกทรงเป็นทรงสี มีความแข็งๆ ให้เสียงที่แกร่งดี ตัวนี้แข็งกว่าจักหน่อย ต้องใส่คันแข็งเข้าหนา ตัวนี้ใส่คันอ่อนเข้าอ่อน ตอนนี้ก็ได้ทำการทดสอบเบิ่งแล้ว ปล่อยตั้งแต่วันที่ 28 บ่ทันได้เอาลงอยู่ ปล่อยข้ามมื้อข้ามคืน กลางเว็นวันที่ 28 เบิดมื้อ กลางคืน 28 โอ้ย บ่แม่น ปล่อยตั้งแต่วันที่ 18 18 19 18 19 สองมื้อ บ่ทันได้เอาลงอยู่เด้ ปล่อยข้ามมื้อข้ามคืนเลย เอาเปิ้นนี่ละเฮ็ด กำลังตู้รูตู้รูอยู่เทิงฟ้าตอนนี้ ใส่หัวขี้ผึ้ง ไนลอนเบอร์ 30 เฮ็ดห้าเส้น ปรากฏว่ามันบ่ทันได้ขาดอยู่เครามันนะ แต่ว่า เฮ็ด เปิ้นตัวหนึ่งใส่คันเมตร 80มันบาง เสียงที่ได้นี่มันบ่เป็นตาฟังมันเป็นจั่งใดมันดังฟือทือฟือฟือฟือเหมือนกับว่ามันนิ่มโพดจั่งซี้นะ มันอาจจะเหมาะกับเปิ้นสั้นๆอันเปิ้นสั้นๆคันสั้นๆจั่งซี้นะ ถ้าไอ้คันยาวคันใหญ่มันต้องเป็นลักษณะว่าเปิ้นที่มีความแข็งขึ้นจักหน่อย จั่งซี้เสียงมันจั่งสิแก้งออกจั่งเป็นตาฟัง ตัวนี้เฮ็ด เปิ้นมันเมตร 10 เซนนี่ตัวลายหวายนี่เห็นมันนิ่มๆก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งใส่คัน เมตร 80บ่เป็นตาฟังเลยเจ้าของเฮ็ดบ่ถูกสูตรบ่จักว่า เฮ้ออ่ะมารีวิวให้เบิ่งม้วนหนังก็มีเด้นี่ม้วนหนังก็มีสั่งมาพี่ โอ้ยว่าสิเฮ็ดสนูอินโดว่าซั่น นี่ ม้วนหนังก็มีจักมันหนังเรื่องหยังล่ะบ่จัก The Fast เก่าบ่จัก <laughs> ปรากฏว่าเฮ็ดแล้วมันบ่ดังว่านี่จักเขาหรือเฮ็ดบ่ถูกสูตรก็บ่จัก นี่ม้วนหนัง จักเฮ็ดแนวใดเขาใส่เหล็กนะเฮาก็เลยใส่ไม้คันไม้ไผ่ลองเบิ่ง ปรากฏว่าคันไอ้เอาไปแกงแล้วมันดังปุ๊บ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 ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดังเขาปล่อยเขาด่าตัวดังแนวเนี่ย จะไปหนังเรื่องหยังดอกอยู่นี่ นางเอกงามงาม <laughs> แต่ว่าคือสิเฮ็ด หรือบ่เฮ็ดบ่ถูกสูตรบ่จัก ว่าสิมาปล่อยสร้างสีสันยามกลางเว็นแหน่ ตัวนี้มันภาคอีสานเฮามันตูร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 ูเสียงนิ่มนวลม่วนหู ตัวนี้เสียง ก็เป็นแรปเป็นร็อกไปซั่นตัว <laughs> เป็นเพลงแรป ตัวนี้เป็นเพลงคลาสสิกเพลงลูกทุ่ง <laughs> นี่ละม่วนมันก็สั่งมาผู้ใดอยากได้ ก็ม้วนละ80กว่าบาท ส่งถึงทีตัวนี้สั่งจาก Lazada 125 บาท125 บาทขนาด12มิลบ่ขนาด12มิล ตัวนี้ขนาด15มิลมันใหญ่กว่ากันมันซ่อมเบิ่งแม่นบ่ เบิ่ง ใหญ่กว่ากันบ่12มิลกับ15มิลได้จังได๋12และ15 ตากลางคืนเห็นหุงเห็นเฮียง แต่ว่าเฮ็ดเบิ่งแล้วตัวนี้เหมาะสำหรับคันแข็ง คันแข็งคันยาว เสียงมันสิแก้งออกจักหน่อย เปิ้นอ่อนๆนิ่มๆนี่เฮ็ดคันยาวเสียงมันดังฟื้อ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  เอาเป็นใส่กันไปก็ตื้อตื้อตื้อไปจั่งซี้ ก็เลยบ่มีเวียกก็เลยมาเฮ็ดไว้ สี่เปิ้นใส่คันสั้น ใส่ขี้สูตรรุ่นเก่า ขี้เผิ้ง ขี้เผิ้งแท้ รุ่นนี้บ่ได้ใส่อันนี้ ใส่หัวหวายของเพิ่น เฮ็ดง่ายๆ